โอ้โห พี่น้องเพชร น้องเพชรว่าถ้าน้องเพชรไปโรงเรียนไปป่ะ ฮะ เสียงอะไร เสียงใครเปิดประตู เออ โอ้ย มาโดนเลยอะ โดนกล้องเลย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร อะไร ผีเหรอ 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 ฮะ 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 จ๊ะ
อยู่ตรงนี้เลยแม่
ใคร
แม่ดูจะดี
ซอมบี้เหรอ
ไม่ใช่แม่
เอ้า จริงเหรอ
แม่ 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 นี่ไงอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
ไม่มี
นี่ไงอยู่ข้างบน
ไหนข้างบนอ่ะ
อยู่ไง
ไม่มี โกหกเหรอ โกหกยายทำไม ไม่ ไป ไป ไปดู บุกเลย บุกเลย มาดิ ค่อยๆ นะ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  ไหน แม่เหรอ พาขึ้นไปหาแม่แล้วนะ แหม จริงเหรอ แล้วพ่อบอยอยู่ไหม เอ้า พ่อไปทำงานที่ไหน
พ่อไปหาเจ้าแตน
การแสดงครับ
โอ้ เอาการแสดงมาแล้ว อ๋อ ย่าแตนอยู่ไหนลูก หึ ย่าแตนอยู่ไหน
อันนี้ขนมให้ลูก
การแสดง พี่โอบอกว่าเงียบมากแม่ ไม่มีเด็ก เงียบมาก มาแล้วนะ โอ้ย
ระวังนะ
เอาการแสดง
ขอพี่ก็ชนะกันก่อน ไปเลยค่ะ มา
ให้พี่ไปทำการแสดงอ่ะ
ร้องดังปังปัง ที่ก็ได้ปึ้งเพื่อนสาวไปจึงออกเคยแพ้ภัย ที่สงสายตา
อยากให้ไปเปลี่ยนชุดก่อน
โอเค จบไปแล้วค่ะ การแสดงของน้องพลอยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการแสดงของน้องเพชรปุริสายนะคะ
อ๋อ เขาเปลี่ยนชุดอยู่
อ๋อ เปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ เปลี่ยนชุดอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะ รอแป๊บนะคะ รอแป๊บนะคะ กำลังทำผมอยู่ค่ะ ตอนนี้ ฉีดน้ำหอมค่ะ ฉีดน้ำหอม ฉีดน้ำหอม ทาผิวค่ะ ทาผิว ทาผิว ทาแป้ง ทาปากด้วยค่ะ โอ้โห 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 ทั้งสองคนเลยนะคะ ตอนนี้กำลังทาแป้ง ทาปาก กำลังทำผม โอ้โห โอ้โห ทาครีมทาขา ทาครีมทาขา ทาปาก ทาหน้า ทาคอ โอ้โห ใส่ชุด เปลี่ยนชุด โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ
หนูจะมาทำอะไรคะ
ต่อไป
แต่ว่าตังกันแรงค่ะ
ตังแดง
รายงานตัวด้วยค่ะรายงานตัวด้วย
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
หนูชื่อน้องเพชรค่ะ
น้องเพชรอะไรคะนามสกุลอะไรคะ
นามสกุลค่ะ
นามสกุลน้องเพชรอะไรนะคะ
ปุ๋ย
นามสกุลขาวเพชรค่ะ
น้องเพชรปุอะไรนะคะ
เพชรปุ๋ยนี่ขายค่ะ
อ๋อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค คุณพ่อชื่ออะไรนะคะ
คุณพ่อชื่อดีไทยค่ะ
ค่ะ
อ๋อชื่อไทยคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่ฉีดีเท่า
บัวชี
ไม่ใช่ค่ะ
แม่อะไร
แม่อะไรคะ
แม่อันดีค่ะ
โอเคค่ะคุณยายชื่ออะไรคะ
ขอบคุณอ่ะ
คุณยายชื่อแอน
เอาคุณยายเนี่ย
<laughs> นี่ค่ะ
คุณลาค่ะ
คุณยายชื่ออะไรคะ
คุณยายชื่ออะไรคะ
คุณลาชื่อแอน
อ๋อเอลอีกแล้วเหรอ่สับสนมากค่ะตอนนี้เอาตอนนี้
ไม่ใช
ค่ะ
เด็กไม่โกหกนะคะเด็กไม่โกหก
อันนี้แอนอันนี้แตน
แม่แจ๋
โอเคอาตาชื่ออะไรคะ
ตาคือชมพูค่ะ
<laughs> จ้าชื่อชมพูโอเคไม่โกหกเด็กไม่โกหกค่ะต่อ
โอเคอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปคนนั้นแต่งตัวเสร็จยังแม่ดูสิ
แล้วหนูจะมาเต้นเพลงอะไรคะ
แม่เพลงแม่เต้นเพลงไหนนะ
เพลงอะไรนะ
เพลงอะไรนะ
เฮ้ยใครยัง
นี่ตุ้มหู
โอ้ลืมตุ้มหูลืมตุ้มหู
โอ้ลืมหู
เอาเจ้าหู
อีกคนหนึ่งลืมตุ้มหูเอา
หายแล้ว
ปักกิ๊บหรือยังปักกิ๊บหรือยัง เอาปักกิ๊บปักกิ๊บ
ไปตัดที่กัน
อ๋อ เอาใส่รองเท้ายังใส่รองเท้ายัง ใส่รองเท้ายัง อ๋อรองเท้าส้นสูงโอ้สูงมากไหมดูสูงขยเยงขาหน่อยขยเยงขาหน่อยขาสูงสูง
อันนี้
โอ้โห
ของพี่นะ
เต้นเพลงขยับขยับ
อ่ะเลยเดี๋ยวอีกคนรายงานตัวค่ะพี่พลอยรายงานตัวค่ะ พี่พลอยมาพี่พลอยรายงานตัวหน่อยค่ะ
พี่พลอยรายงานตัวหน่อยเมื่อกี้น้องรายงานตัวแล้ว
มาแม่
โอ้ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยอ่ะ
แม่ก็ได้พิมพ์
ยายชื่อแอนเลย
ใจใช่ไหม
แตน
ใจชื่อแดง
โอ้แม่ชื่อแอน
แม่ชื่อลอรี
น่ะแอนอร
แอลลอรี
ดี
แอล
โอ้ยเอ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  กับแสดงข้าไปก็จะไอ้
โอ้คนนั้นแต่งตัวดีโดดอีหลี
ไอ้ ไอ้สีขาว
เอาแม่จะบอก
ทำสีขาว
เพลงเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างมันจะมีเพลงช้ากับเพลงเร็ว พลอยจะร้องเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
เพลงนิวค่ะ
เพลงช้าโอเคเพลงช้าก็จะเป็นกุหลาบและนะพอแล้วหัก เจ็บมาจน น้องเพชรก็จะดีดกีตาร์พี่พลอยร้อง
มีไม้ด้วยเปล่าแม่เอาไม้ให้ด้วย
ลุงไม่ได้ขัดแย้งเลยเอา
เราก็มานอนเลย
จ้า นอนมากับรถเองแต่ว่ารถติดมาก
บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
ใช่
ขา
ไม่เหรอ
เข้ามาบ้านเราเนี่ยไม่ติดหรอก
หนูชื่อน้องเพชรค่ะหนูชอบเพชรสีใจค่ะ
เออเนาะ
อ๋อ ลูกพ่อพลอยศรีชัย
เคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ
แม่ชื่อไอจี แม่ตาหนูแอบเชื่ออยู่ในนี้ มันออกไม่ได้
เอาพี่พลอยรายงานตัวค่ะหนูชื่อ อ่ะสวัสดีด้วยค่ะอ่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะอันนี้ชื่อบอลลูนหรอค่ะ ขาต้องคือนี้
เออสัมภาษณ์สัมภาษณ์อ่ะอ่ะ
โอ้
อ่ะอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ของแม่มันพังเลย
อ๋อ
เออ
เอาขึ้นเร็ว
เอา พี่พลอยรายงานตัวให้เสร็จหนูชื่อเด็กหญิงอะไรพูดให้เสร็จ พี่พลอยค่ะ
คุณพลอย
โอ้ยของแม่มันพัง
อยากอาย
เออ
เลย
อายไปแล้วไง
เด็กก็บอกเดี๋ยวนะ
เออเออเดี๋ยวก็ป๊อกเลยนะเออเออไอเตี่ย
ไอ้เจี๊ย ไอ้เจี๊ยถูกไหม
อะไรนะ
แม่ จับมือหน่อยเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้นไปไม่ได้นะขึ้นไม่ได้นะเออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
การแสดงอะไรเนี่ย
การแสดงค่ะ
โอ้โหเยี่ยม
เอา
รายงาน
ไปรายงานตัวก่อน
รายงานตัวลูกแม่แอนอรดีค่ะ
นี่แต่ดูนี่นะ
จ๋า
เสียงอย่างว่าอย่างอื่น
อ่าอืม
แต่ดูดิ
จ๋า
เอา
เธอ
เอาลง
ลงค่ะลง
ก็แดงครับ
ขา
จะแดง
ลงดีๆนะลูกลงดีๆนะพี่พลอยลงดีๆนะ โอ้ลงดีๆลงดีๆเดี๋ยวแม่คอเจ็บตรงเนี้ยได้ไปหาหมอนะลูก เออเดี๋ยวไปหาอ๋อนี่ท่าอะไรอ่ะ
ครับ
นั่นแหละมันมองไม่เห็นอะไรนะ
<laughs> ท่าอะไรอ่ะ เอออย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหโอ้โห
ตัดเราไปจากไปนี่บนกัน
เหรอ
ใจเรียกว่าบนกัน
โอ้โหเสียงพี่พอเพชร
ดอกกระเจียว
ว่าจะอะไรใช่ไหม
อีอออีไม่เล่าเล่าใช่ไหม
อืม
เธอจะมาอะไรที่ไหม
อ่าอ่าอ่า
โอ๊ยดอกไม้ค่ะดอกไม้ เก่งมาก
ชอบมา ชอบมา ถามซิถามซิ
ชอบมาลูกน้าแต่นี้เลยนี้มีคุณชอบมาทำไม
อ่า
ทักเลยอะไรละอายใจว่าดีละอาย
อ่า อ่า โอ้ย
ใจบ่ใจบ่กับมี
ละอายป้าเมียมาเลยละอายละอายเนี่ย
ปาเมียมาเลยอ่า
ไปกันเออมาเจ็บก็มาค่ะ
ร้องเพลงกับลิลิตเมื่อคืนในเบิร์ดที่เพลงเพชรอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ชื่ออันนี้ชื่อผู้หญิงอ่ะ อันนั้นเขาก็แต่งตัวแบบนี้เขาก็ใส่ชุดไม่เห็นไม่ใส่ชุดจืดๆเลย
อ๋อ
โอ้
มัน
ค่ะ
เออเออเออเห็นไหม
สวยมากเลย
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อค่ะ
เขาเป็นอะไรคือจริงเหรอลูกค้านะเป็นลูกค้าจากแก้วค่ะ
เออเออเออลูกค้าเลยเสิร์ฟแก้ว
ลูกค้าไปแล้วนะหมดเลย
เออ
แม่กลับบ้านแล้วนะ
ค่ะ
แม่กลับบ้านแล้วนะ
ค่ะ
ใส่กลับบ้านกับลูกนะ
bye bye good
บาย
evening ค่ะ
ลูกค้ามาแล้วค่ะลูกค้ามาแล้วค่ะ
กี่บาทคะลูกค้า
กี่บาทค่ะ กี่บาทค่ะ ดีค่ะไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะทอนตังค์ด้วยเปล่าคะลูกค้า
อันนี้ของลูกค้า
ของลูกค้าสั่งใช่ไหมคะ
อันนี้ของแม่
อันนี้ของแม่เหรอ
ของมันหมดแล้ว
เอ้าแล้วยายจะได้กินป่ะ
นี่ไงของฉันนี่
แต่มันไม่
อุ้ยน่าสงสารยายมากเลยอ่ะขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่ามันหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาขายใหม่นะคะบอกได้แต่
ขอบคุณค่ะ
กินได้นะใหม่นะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ
กินได้ใหม่นะกินได้ให้หมดเลยนะ
ไหม
ค่ะ
กินได้กลับให้ใหม่กบพอเลยนะ
จ้า
ทิ้งขยะด้วยนะ
นะ
ค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหขอบคุณค่ะด้วยนะ เก่งมาก
ฮ่าฮ่าด้วยกัน
ไม่จะเป็นฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
<laughs> เอาใครอ่ะ
ฮ่าฮ่า
จามเหรอ
ฮ่า
แบบ อุ้ยอะไรนะลูกทำอะไร เหรอแพมเพิร์สเต็มเหรอแม่
เออ
เดี๋ยวยายไปเอาออกมาให้ปะ
แบ่ง
ยายไปเอามาให้นะ แต่ว่า
ไป
มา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 ไอ้ไอ้อยากกินไอ้
เอ้ยพลอย พลอย
เอามาอยากให้กิน
ไม่เอาลูกพลอยยังมีอีกเหรอ
หนูอยากกินกับแม่
บาปเลยนะ ถ้าใครตดใส่แม่บาปนะ
หนูอยากกินค่ะ
ถ้าใครตดใส่แม่บาปนะลูกหนูขอโทษแม่ยัง
ขอโทษแล้วค่ะ
ขอโทษตอนไหน
ขอโทษแล้วค่ะแม่
หรอไหนไหนหนูยกมือไหว้ขอแม่ดูหนูหน่อยอ่ะขอโทษขอโทษค่ะแม
ค่ะขอโทษค่ะ
่เห็นไหม
โอเคค่ะ
ไม่ตั้งใจพี่พลอยไหม
ขอโทษ
แม่ไม่พี่พลอยไม่ได้ตั้งใจแม่ให้อภัยค่ะ
ค่ะ
แบ่งกันได้ไหม
โอเคนะเดี๋ยวยายไปเอาแพมเพิร์สมาให้
ขอไม่หน่อย
เพราะว่าไหนคะ แม่ซื้อมาหรอถามแม่สิ
ใช่แต่มันเหนียวจัง
มันก็เหนียวตรงเนี่ย
เหนียวมาก
เดี๋ยวมันก็เหนียว
เดี๋ยวยายไปเอาเพิร์สก่อน
ไอพี่พลอยกินด้วยป่ะ
เต็ม
อ่ะแบ่งเฮ้ยแบ่งกัน
โอเคใช่แบ่งกัน
เดี๋ยวก็
ดอกกระเจียวบานอีกไม่นานก็คงสิเช้า อายแต่รอก็อยู่ที่เก่าไปเป็นผู้สาวผู้ใดน้อนา
ดอกกระเจียวงุก ถอยไปถอยไปเดี๋ยวขามายื่นทางนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ no contact ห้ามเลย ห้ามเอาขามานะคะ อร่อยจัง
แม่จะอาบน้ำแล้ว
ขนมอร่อยมากเลย
แต่งหน้า
มาน้องเพชรมาเพชรมาหายาย เพชรมาหายายเร็ว
เอาป้อนยายแต่เลยเหรอ
ขอบคุณครับ
<laughs>
อ่ะของไอ้ค่ะเพชรแหวนที่แล้ว
โอ้โหเปียกเลยเหรอลูก
เปลี่ยนเพชรแหวนที่แล้วค่ะ
ตรงไหนมันกินตรงไหนมัน
เออค่ะ
กินขนมนะ
ลูก
ได้ค่ะ
แหน่งบ๊ายบาย
แบ่งบ๊ายบาย
อันนี้ขยะเอ้ยมันอันนี้ขยะ
บ๊ายบาย
ขอค่ะ
นี่อันนี้พวกนี้กินได้
มันก็ไม่เยอะนี่ มันก็ไม่ได้เต็มมาก
ตาลาเจ๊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 เอาขนมหน่อย
แป๊บนึงค่ะ
แม่แต่ เอาขนมหน่อยจะหมด
ได้ค่ะ
ถ้าเราเจ๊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 
ข้าวโจ๊กกินแล้วใจคอ
อา
อามไม่ใช่อา
อา
อาม
อามลม
อามยัมมี่
น้ำมือ ตัดแบบนี้นี่ค่ะ
ยังมี
ดอกกระเจียวบาน
เป็น เป็น
โอ้เกงเปียกต้องใส่ก่อน
ลูกเป็นลูก
เดี๋ยวยายไปเอา
มีพ่อ มีแม่
เดี๋ยวยายไปเอานี่ให้
อันนี้พ่อแม่แม่หรือเนี่ยอันนี้พ่ออันนี้ลูก
อ๋อนี่ใคร
อันนี้พ่อ
นี่พ่อเหรอ
อันนี้ลูกอันนี้แม่
อืม ค่ะ
ไปไปพ่อ จังพ่อ พ่อถ้าไม่มีตังค่ะแต่เอาไปแล้วค่ะ
พ่อไม่มีตังค์ค่ะมีแต่น้อยแล้ว
พ่อ เอาข้าไปด้วยเอาสุขีไปด้วย
ไปใส่เค้กใส่ ใส่เค้กก่อนอ่ะ
เดี๋ยวกันเดียวบอลาลาลาที่ทำไมที่กับที่แดงที่นาโตที่ที่ลากันอย่างโต เดียวบอลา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 ที่ไม่คืออะไร
น้องไม่พอ
แม่จ๋า
จ๋า
ชี้ให้หนูหน่อย
หนูไม่ขี่จักรยานยัง
จักรยานที่หนึ่งกลับแล้วหนู
อ๋อ
ไม่แน่ว่าจะได้ซื้อรุ่นไหน
อืม
เพราะว่ามันเล็กไม่ชอบขี่
ออกเดียบอลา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 ที่ไม่จะกับดีว่าจีกับจีดากับจี
ส่งไม่ให้ต้าเบลของลุงกว้างไปฟังเลยเนี่ย
กับเดียบอลาลาที่ไม่กับดี อาจะเตียไปไม่ได้ไม่ ไปดูในทีวีที่ยังเจอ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 ขัดไม่
ดอกกระเจียวบานอีกไม่นานก็คงสิเช้า ตายก็รอจะอยู่ที่เก่าไปเป็นผู้สาวผู้ใด โน้นาง นั่งขึ้นฮอด
หลายคิดพอใจ
กินหอดหลายกินหอดหลาย
คนที่จะบอกว่ารักแม่มาคือรักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะอยู่จะเลยทำไมเถียงกัน
เถียงกัน
จะไม่เถียง
แม่แต่แม่แต่ลุกขึ้น และแม่ลุกขึ้นครับแม่
คนที่จะไปอ๋อแม่กับพ่อร้องเพลงอย่างนี้เหรอเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
พ่อกับแม่ทำไงนะ คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่เถียงกัน
เอาไว้ด้วยแม่เอาไว้ด้วย
คนที่จะอยู่ตรงนี้
มีชีวิตเกินกว่าชุก
พี่พลอยเป็นพ่อเป็นพี่พลอยเป็นพ่อเป็นแม่
คนที่
แม่มาแล้ว
ดูแลกัน
นี่เปียกอันนี้เปียก
ถึงวันสุดท้า
อันนี้เปียก
ย คือเธอ
ใช่ไหมมานี่มานี่
นี่อ่ะพี่พลอยเป็นพ่อพี่พลอยเป็นพ่อนะ
พ่อเป็นพ่อนะ
อ่ะจับมือกัน
เอาเกงลงหน่อยนะ
คือเธอใช่ไหมเอาเจ็บจบแล้วพ่อกับแม่ทำไง
เอาชุดลงหน่อย
แม่จ๋าแม่จ๋าเอาไหม
อ่ะจบแล้วพ่อกับแม่ทำไมหอมแก้มไง
เออหอมแก้มแม่
พ่อกับแม่ทำอย่างนี้เหรอ
แล้วแม่หอมแก้มพ่อไหม
ลูกอันนี้เป็นพ่อนะ
เอออันนี้เป็นพ่อนะ อ่ะพวกเธอ
เฮ้ยอะ
โอ้โหเอามา มาร้องด้วยกันด้วยขอแสงไฟหน่อยอะไรนะ
ขอแสงไฟหน่อยนะคะ
โอ้โห
อันเป็น
คนที่จะบอกว่ารักว่ามาคือวัดตลอดไป
ชูแสงไฟให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้
ดีใจให้พ่อนะ
เออให้พ่อหน่อยให้แม่หน่อยนะคะ
แม่แม่เอาไปด้วยนะ